ได้เลยยังไงวะ เออเดี๋ยวบอกบอกเลยเล่นกัน โอเคนะเล่นดีๆ
เดี๋ยวเดี๋ยวข้างบนเนี่ยต่อจริง พี่แดงโอเคนะครับเดี๋ยวนี้เป็นตัวเมนอยู่ทั้งหมดเลย ขึ้นเมนอะไรบอกตัวเมนตัวละคร โอเคนะครับพี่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 พร้อมแล้วบอก
เดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยว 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 เอาใหม่ มึงลำโพงกูไม่ออก กูเช็คเสียงไม่ได้ มึงไม่มึงไม่ให้กูเช็คเสียงเลยนะ พอ playback มาฟังกันหมดไม่ให้กูฟังเลย ลำโพงไม่ออกแล้วเนี่ย ทุกครั้งเลย ไม่เปิดเองบ้างก็อะไรบ้างเอาไงลำโพง อืม
ตอนนี้นะฮะระหว่างที่เบรกอย่าเครียดกัน ตอนนี้ผมอยู่กับพี่เฉินหลงครับ สวัสดีครับพี่ครับนี่พี่เขาชื่อว่าอ่ามีชื่อขอเปลี่ยนลำโพงมือให้กับพี่เขาหน่อยฮะอ่าเมื่อกี้เออตีลังกาซะเหนื่อยเลย เขาพี่ครับสวัสดีครับพี่ชื่ออะไรครับ
มึงต้องพูดหนีเห่าหนีเห่า
นี่นี่เห่า
อ่า
เขาฉีเขาฉีหมดอะไรกันเสียงอะไร
เออ อะไรของมึง
ชื่ออาเขาครับ
อาหาว
อาหาวแล้วฮะสักพักก็จะเป็นอาหรับแล้ว
แม่แม่
เฮ้ย